วันที่ 15 สิงหาคม 2568 พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ชี้แจงกรณีสื่อสังคมออนไลน์เผยแพร่ภาพ อ้างว่าเป็นการรื้อถอนลวดหนามในพื้นที่จุบตะโมก บริเวณปราสาทตะเมินทม จังหวัดสุรินทร์ โดยจากการตรวจสอบข้อเท็จจริง ร่วมกับหน่วยทหารในพื้นที่ประจำปราสาทตะเมินทม ยืนยันว่าไม่ปรากฏเหตุการณ์ หรือการปฏิบัติใดๆของทหารกัมพูชา ตามที่มีการกล่าวอ้าง ทั้งนี้ หากมีการรื้อถอนลวดหนามในพื้นที่จริง จะต้องมีการเข้าดำเนินการตอบโต้จากฝ่ายไทย เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตแดนไทย ภายใต้มาตรการรักษาความมั่นคงอย่างเข้มงวด อีกทั้งจากการตรวจสอบยังพบว่าเสาธงที่ปรากฏในภาพไม่ได้มีอยู่จริงในพื้นที่ที่กล่าวอ้าง จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏ กองทัพบกประเมินว่าเป็นการจัดทำข่าวปลอม โดยฝ่ายกัมพูชา เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และลดกระแสกดดันจากสังคมภายในประเทศ จากการที่ฝ่ายไทยสามารถยึดพื้นที่คืนจากทหารกัมพูชาได้จำนวน 11 พื้นที่ หลังการสู้รบที่ผ่านมา
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN.